สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี อิน ยู เค นะคะ กะประมาณนี้แหละค่ะทุกคนจ๋าสรุปว่าพวกบีก็ได้กลับมาเฮ็ดงาน วันอาทิตย์ที่แล้ว วันวันอาทิตย์เลิกงานอ่าออกจากงานไปทำงานวันสุดท้ายวันจันทร์ของอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ห้ามื้ออุ้ยแม่นบ่วะอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ห้ามื้อเออห้ามื้อนั่นล่ะ สมองก็สิตื้อๆนะจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะก็สิเป็นทรงเมื่อยๆเนี่ยล่ะเพราะว่าเพิ่งกลับมาเพราะว่าบีบ่ได้หยุดงานมาตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนอิหยังวะมีนาเมษาตั้งแต่เมษาเฮ็ดงานตั้งแต่เมษาจนมาฮอดอันอาทิตย์ก่อนนี่แหละหัวแต่ได้อันหยุดงานเนาะจ้ะเพราะว่าเฮ็ดงานซุมื้อหนักมากปีนี้ทำงานหนักมาก แต่ว่าดีค่ะเป็นช่วงเก็บเงินเนาะเพราะ เพราะสิมาเว้าเรื่องหยังนี่มาเว้าเรื่องเฮ็ดงานหรือมาเว้าเรื่องเก็บเงินเว้าเรื่องเฮ็ดงานดีกว่าเออนั่นแหละ ทุกคนปัญหาหลายมาก จะบอกว่าพวกบีออกไปได้มื้อเดียว อันวันอังคารเนาะวันอังคารเป็นวันแรกที่ว่าบีกับไอ้ทอมเนี่ย ได้หยุดงานครั้งแรก เออ แบบว่าหยุดนั่นแหละเออหยุดหยุดอยู่บ้านแล้วบัดทีนี้ อันที่ว่าเราออกไปนี่บ่ได้หยุดแค่หยุดเด้อจ้ะทุกคนจ๋าไอ้ทอมเนี่ยมีโทรศัพท์เข้าทั้งมื้อจะบอกว่าห้ามื้อเนี่ยมีโทรศัพท์เข้าซุมื้อทั้งมื้ออีหลีมีแต่ปัญหา มันจะมีกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มอ่าเป็นเป็นเพื่อนร่วมงานของบีเองนี่แหละเนาะที่ว่าเขาเฮ็ดงานนำกันมาตั้งหลายปีละรู้จักกันมาหลายปี แล้วเขามาเฮ็ดงานเนี่ยเพราะว่าไอ้ทอมเพราะว่าไอ้ทอมเป็น manager เขาก็เขาก็เชื่อใจกันแล้วเนาะเขาเป็นหมู่เป็นหยังกัน เขาอันนี้กลุ่มเนี่ยสิมาจากโรมาเนีย แต่ว่านางสิเฮ็ดเป็น อันนี้เป็นกลุ่มผู้ชายเนาะจ้ะเนาะนางสิเฮ็ดเป็นพวก เค พี ก็คือพวกอัน อันคือจั่งใดล่ะทำความสะอาด เออทำความสะอาดเป็นพวกทำความสะอาด พวกอันล้างถ้วยล้างจานอิหยังซี้เนาะเป็นเป็นแบบว่าเป็น เป็นลูกมือไอ้ทอมล่ะไปไอ้ทอมบอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดมาเคลียร์ store มาเก็บมาอัน tidy up ก็คือแบบอิคือหยังวะทำความเรียบร้อยทำความสะอาดจั่งซี้แหละเออรวมๆกันเนาะจ้ะเนาะว่าสิเว้าให้ฟังแบบเป็นง่ายๆเนาะก็สิเป็นประมาณนั้นล่ะค่ะ มื้อแรกที่พวกบีหยุดงานไป นางซุมนี้มีประมาณห้าหกเจ็ดคน บ่มาเฮ็ดงานบ่มาเฮ็ดงานค่ะทุกคนจ๋าแบบว่าพากันหนีกลับโรมาเนียไปเลยอะแบบเอ้าอิหยังวะแบบว่าตอนแปดโมงเช้าไอ้ทอมได้รับโทรศัพท์ว่าอันเนี้ยเออเนี่ยซุมนี้บ่มาเฮ็ดงานเด้อเพราะอิหยังรู้บ่จั่งซี้เนาะไอ้ทอมก็เอ้าสิไปรู้บ่เนาะว่าคนออกจากงานเมื่อวานนี่ สิไปรู้ได้จั่งใดเนาะเออทีนี้ก็เป็นปัญหากันแล้วบัดนี้ทางเจ้าของบริษัทก็โทรมาหา ว่าเออนี่เป็นเพราะอิหยังมื้อนี้เอิ้นคนนี้คือบ่มาเฮ็ดงาน อันซุมพวกนี้คือคือบ่มาอันมาเสิร์ฟอิหยังซี้เนาะก็ไปๆมาๆสรุปว่า พวกนางหนีกลับประเทศ หนีกลับประเทศไปเลยค่ะทุกคนหลังจากที่พวกพวกนางคิดว่าบีออกจากบีกับไอ้ทอมเนี่ยออกจากบริษัทไปแล้ว ออกจากทำออกจากที่ทำงานไปแล้วเนาะพวกนางก็ตัดสินใจแบบเออถ้าบ่มีทอมก็คือเฮาก็ออกเออก็คือพวกนางคือออกไปเลยค่ะทุกคนจ๋าแบบคือยังไงล่ะ คือสมมุติว่าเป็นวันจันทร์เนาะวันอังคารพวกนางก็คือ กลับบ้านเลย <laughs> เป็นอย่างที่แบบว่าเออนี่แหละคือว่าเป็นทำงานเป็นทีม แต่ว่าก็แบบแต่ในใจของบีกับไอ้ทอมเนี่ยก็บ่ได้อยากให้พวกนางกลับบ้านเนาะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วเนาะกลับมากลับมาแล้วเพราะว่าพวกบีกลับมาได้อาทิตย์หนึ่งพวกนางก็กลับมาประมาณสองมื้อละตอนนี้ก็เป็นทีมกันละทีนี้กลับมาเป็นทีมเก่าทีมเดิมกันละจะบอกอัน โอ้มีแต่ปัญหาค่ะทุกคนจ๋าจะบอกว่าหยุดก็บ่ได้หยุดหยุดก็เหมือนบ่ได้หยุดว่าซั่นเถาะเพราะว่าเราหยุดงานว่าสินอนพักพักผ่อนพากันตื่นตีสองคือเก่า <laughs> พากันตื่นตีสองเพราะว่าพวกพวกบีเนี่ยปกติบีกับไอ้ทอมเนี่ยตื่นมาเฮ็ดงานเนาะช่วงตีสองตีสองครึ่งตีสองครึ่งเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ดงานจากนั้นมาฮอดประมาณเที่ยงถึงอันบ่ายสองเนาะค่ะก็สิได้กลับบ้านเนาะแล้วบัดทีนี้เหมือนกับเหมือนกับว่ามันเป็นความเคยชินดอกหวะมันเป็นความเคยชินเออพวกบีก็เลยตื่นกันตีสองพากันนอนลืมตาเออเฮ็ดจั่งใดดีบัดนี้แบบชินชินกับการตื่น ก็เลยพากันพยายามนอนกันต่อนอนกันต่อนอนไปได้ประมาณตีห้าก็ตื่นอีกแล้วเออก็เลยพากันไปกินหากินกาแฟก็บ่มีหยังเฮ็ดค่ะ นอนเล่นโทรศัพท์ แล้วบัดทีนี้บ่แม่นแค่เรื่องนั้นบ่แม่นแค่พนักงานหนีกลับบ้าน แล้วทีนี้คือจั่งใดล่ะซุมที่พวกซุมที่พวกว่าอยู่เนี่ยก็พากันเฮ็ดแต่ปัญหา เอ้า ทั้งเชฟทั้งอิหยังยามแบบว่ามันบ่มี manager เนาะค่ะทุกคนจ๋ามันมันเป็นงานที่แบบว่าต้องมี manager คุมตลอดเวลา ว่าคุมเรื่องทั้งคุยกับคนที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ อั่น เป็นของอเมริกาเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ทั้งที่ว่าต้องคุมเชฟ คุมพนักงานด้านหน้า แล้วพอเราออกไปปึ๊บ พวกที่แบบว่ารอรอจะเสียบ พวกที่แบบว่ารอจะเสียบนี่ทำตัวเป็นใหญ่กันแบบ อื้อฮือ แบบสนุกสนานกันเลยอะ เอ้า ว่าซั้นค่ะตะแบบคือจั่งใดล่ะ เชฟผู้หนึ่งเนาะที่ว่าบีบอกไปว่าบีให้งานเขา บีให้งาน ยื่นงานของบีให้เขาเพื่อที่เขาจะได้มีงานเฮ็ดต่อไปเนาะ ผู้นั้นเฮ็ดตัวเหมือนเจ้าของเป็นหัวหน้าเชฟ ทั้งๆที่เจ้าของเพิ่งมาเฮ็ดงานแค่สามเดือน แล้วก็เมีย เมียบ่ยอมบ่ยอม อั่น คือจั่งใดล่ะบ่ยอมให้ชั่วโมงการทำงานต่อพนักงาน พนักงานที่ว่าอยู่โรมาเนียคือกัน ที่ว่าพวกเนี้ยหนีกลับบ้านหนีกลับประเทศเพราะอิหยัง เพราะว่าผู้หญิงคนเนี้ยที่ว่าเป็น manager ที่ว่าทำงานเป็น manager เนาะ เพิ่งได้สองเดือน เป็นเป็นเมียของผู้ที่ว่าเป็นเชฟ เพิ่งมาเฮ็ดงานได้สามเดือนส่ำนั้นแหละ เออเว้าวกไปวนมา ถ้าเพื่อนๆบ่เข้าใจจั่งใดก็พิมพ์ถามได้เนาะ เพราะว่าบีอาจสิเว้าไปหลงไปลืมไปเนาะจ้ะเนาะ เออ นี่แหละ อัน manager ผู้หญิงผู้นี้บ่ยอมให้ชั่วโมงการทำงานกับพนักงาน แล้วก็ไปตั๋วอันเจ้าของบริษัทว่าบ่มีคนมาเฮ็ดงานเลยบ่มีคนมาเฮ็ดงาน เออจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้าตั๋วไป ตั๋วว่าไอ้ทอมบ่ยอมให้เอกสารการเฮ็ดอัน เคิ้นตารางงานจั่งซั้นจั่งซี้ ทั้งทั้งที่ว่าก่อนที่มื้อที่เราสิออกเนี่ยไอ้ทอมไปคุยกับเขาทุกอย่าง วางแผนให้แล้วว่าเนี่ยเวลานี้เวลาเท่านี้ให้ต้องให้พนักงานแค่ใส่ชื่อเอง ไอ้ทอมให้แบบให้แบบเป็นเอกสารที่แบบว่าเรียบร้อยจั่งซี้เนาะแต่ว่าอันนี้บ่แม่นเนาะอันนี้เป็นเอกสารของบีที่บีต้องเฮ็ดติ๊กซุมื้อเนาะว่าอันบีเฮ็ดทุกอย่างเสร็จยังซี้เนาะเออให้เอกสารไปแล้วแค่แค่ต้องใส่ชื่อพนักงานไปว่าผู้นี้สิเฮ็ดกะนี้ผู้นี้เฮ็ดกะนั้นกะนี้ส่ำนี้เอง แต่ว่านางไปบอกกับอันเจ้าของบริษัทว่าทอมบ่ได้ยื่นอิหยังให้เลยทอมออกไปแบบซื่อๆออกไปแบบบ่ยอมบอกอิหยังเลยจั่งซี้แหมบ่บ่บ่มีแผนบ่มีหยังเลยจั่งซี้ไปเว้าเว้าแบบนี้เนาะแต่ว่าอันเจ้าของบริษัทก็บ่ได้เชื่อดอกเพราะว่าเลารู้ว่าไอ้ทอมจั่งใดเนาะเขาเฮ็ดงานกันมายี่สิบปี เจ้าของเพิ่งมาเฮ็ดงานแค่กับเขาแค่สองเดือน เขาสิเชื่อผู้ใดเขาสิเชื่อคนยี่สิบปีหรือสิเชื่อคนสองเดือนเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อเชื่อใจของคนเฮ็ดงานกับอันเจ้านายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าไอ้ทอมก็เฮ็ดงานกับเขามาเกือบสิบกว่าปีสิบห้าสิบหกปีละแต่ผู้นี้เขาเพิ่งมาเฮ็ดสองเดือนเออแล้วแบบใส่ความใส่ความไอ้ทอมใส่ความว่าไอ้ทอมบ่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไอ้ทอมบ่ออกไปแบบออกแล้วแบบบ่ให้เอกบ่ให้ข้อมูลอิหยังเลยแล้วบัดทีนี้เพราะอิหยังคือเว้าจั่งซั้นนางเว้ากุเรื่องขึ้นมาเพราะว่านางอยากเอาชั่วโมงการทำงานของเจ้าของเอง เพราะว่าไอ้ทอมเนี่ยให้งานของนางไปมื้อหนึ่งเก้าถึงสิบชั่วโมงต่อวันนะคะห้ามื้อห้ามื้อเก้าถึงสิบชั่วโมงต่อวันส่ำนั้นถือว่าพอสำหรับ manager ละ manager คือคนที่เป็น manager อะต้องต้องให้ชั่วโมงการทำงานกับพนักงานเอ้ยพนักงานของเจ้าของบ่ผิดพนักงานของเจ้าของเนาะจ้ะเนาะบ่แม่นว่าให้แต่เจ้าของ แต่ผู้เนี่ยตั้งแต่สองเดือนที่มาเฮ็ดงานเนี่ยคือตัดชั่วโมงของคนอื่นออกแล้วเอามาใส่ของเจ้าของคือเจ้าของเนี่ยเออปกติต้องเฮ็ดงานเก้า เก้าชั่วโมงถึงสิบชั่วโมง แต่ว่าไปใส่ของเจ้าของเป็นสิบสองถึงสิบสี่ชั่วโมงต่อมื้อสิบสองถึงสิบห้าชั่วโมงต่อมื้ออาทิตย์หนึ่งต้องมีแบบเนี้ยต้องมีหนึ่งถึงสองมื้ออันนี้พวกบีก็คุยกันมาแล้วแหละว่าบ่ค่อยพอใจที่แบบนางเฮ็ดแบบนี้ แต่ว่าต้องเก็บนางไว้ก่อนเพราะว่านางช่วยได้อิหยังได้หลายๆอย่างที่ว่าว่าช่วยในกะกลางคืนเนาะเพราะว่าตอนกะกลางคืนเนี่ยต้องการ manager ที่แบบจะคุมคุมกะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยบ่ต้องบ่บ่จำเป็น เพราะว่าบีกับไอ้ทอมอยู่นี่ไอ้ทอมก็เป็นเป็นเหมือนแบบคุมอยู่แล้วเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะก็คือว่าเออเออปล่อยปล่อยเฮ็ดไปก่อน แล้วพอทีนี้มาอาทิตย์นั่นแหละอาทิตย์ที่ว่าพวกบีออกไป นางตัด staff สองคนออก ตัด staff สองคนออก แล้วก็เอาชั่วโมงการทำงานของพวกนั้นมาใส่เจ้าของเบิดเลย แบบว่าเฮ็ดงานตั้งแต่ตีห้าเฮ็ดงานตั้งแต่ตีห้าฮอดจะอ่าสองทุ่มสามทุ่มเนี่ยก็ปาไปประมาณสิบห้าสิบหกชั่วโมงต่อมื้อละสิบสี่สิบห้าสิบหกชั่วโมงต่อมื้อภายในห้ามื้อเนี่ยนางเฮ็ดเต็มแบบนี้เลย เต็มแบบเต็ม max อะแต่ว่ามันบ่จำเป็น พนักงานมี แต่คุณไปบอกว่าพนักงานบ่มี อันนั่นแหละเป็นเหตุผลที่ว่าเขาหนีกลับประเทศหมดเนาะก็ประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่แบบว่าอันเจ้าของบริษัทบ่พอใจ แต่ว่าภายในห้ามื้อที่พวกบีหยุดกันเนี่ยเจ้าของบริษัทคุยกับทอมซุมื้อเลย แล้วก็ไปอันคือจั่งใดล่ะ ไปประชุมกันเนาะ ไปห้ามื้อเนี่ยประชุมกันประมาณสามมื้อ <laughs> ประชุมสามมื้อแบบเอาจั่งใดดีเราสิวางแผนไปจั่งใดกันต่อจั่งซี้เนาะ เพราะบีก็ไปนำบีก็ไปนั่งฟังล่ะบ่ได้มีหยังกับเขาดอกไปนั่งฟังอย่างเดียว เพราะว่าอันอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด แล้วข้างๆกับบริษัทมันสิมีอั่น Tesco เนาะจ้ะเนาะก็เหมือนโลตัสบ้านเราล่ะ ก็ไปหาซื้อของหาหยังเล่น กินน้ำก่อนเด้อโอ้ยอากาศด้านนอกนี่คือหนาว ทั้งหมอกทั้งหนาวทั้งแบบลม กินหยังร้อนๆก็อุ่นท้องไปค่ะ เออแล้วบัดทีนี้ บัดทีนี้พอมาตก คือเราให้โอกาสพวกสองคนสองคนเนี่ย อาทิตย์หนึ่งห้ามื้อ ดูว่าเขาสิเฮ็ดอิหยังแบบใด พอทีนี้ ผลสรุปว่า พวกสองนางทั้งสองคนเนี่ยทำตัวให้ง่ายต่อการไล่ออกเนาะจ้ะเนาะเราบ่มีเหตุผลที่จะไล่เขาออก คือ คือ คือหยังล่ะ อั่น เอ่อเจ้านายเราเนี่ยต้องการที่จะเอาคนออก แต่ว่าเอาไผออกบ่ได้เพราะเขาว่าเขาบ่มีเหตุผลที่จะไล่ไผออก มันมันเป็นแบบ มันผิด มันผิดต่อกฎหมายเนาะจ้ะเนาะว่าไปไล่เขาออกโดยที่แบบว่าอิหยังจั่งซี้มันบ่ได้เนาะก็สรุปว่าบีกับไอ้ทอมก็ออกไปณอาทิตย์นั้นก็คือแบบเออเราออกก็ได้เพราะว่าบ่เป็นหยังคิดว่าจั่งซี้บัดทีนี้ทั้งสองคนเนี่ยมาเฮ็ดตัวให้เจ้าของมีเหตุผลที่จะโดนไล่ออก แต่นางนางสองคนเนี่ยบ่รู้นางสองคนนี้บ่รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังแต่ว่าทุกคนที่พนักงานที่เฮ็ดอยู่นี่ทั้งเชฟทั้งหยังโทรไปบอกไอ้ทอมหมดเลยว่าสองคนเนี่ยสองผัวเมียเนี่ยเฮ็ดแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็เฮ็ดตัวเป็นใหญ่เฮ็ดตัวเป็นใหญ่เฮ็ดหยังที่แบบว่าบ่ถูกต้องเกี่ยวกับการทำงาน เออจั่งซี้ล่ะพอทีนี้เจ้านายเราก็เลยมีเหตุผลที่จะไล่เขาออกเข้าใจเนาะก็เลาก็บ่ได้ไล่ออกแบบว่าเออนี่มึงออกไปออกไปออกไปจั่งซี้เนาะแต่ว่าเขาก็แบบว่าส่งข้อส่งอีเมลไปวัน สมมุติว่าเขาเฮ็ดวันศุกร์วันศุกร์นี่เป็นวันสุดท้ายแต่ว่าพวกนางบ่รู้ดอกว่าเป็นวันสุดท้าย วันเสาร์เนี่ยเขาส่งข้อความไปหาว่า วันเสาร์ตอนเช้าได้ข้อความไปว่า เขาบ่ได้จะบ่ได้เฮ็ดงานต่อไปอีกแล้ว คือวันวันอั่นวันศุกร์น่ะคือวันสุดท้ายของเขา แต่ว่าเขาบ่ได้ไล่ออกแค่แบบนั้น เขาให้เงินอีกอาทิตย์หนึ่งเท่ากับการทำงานของเขา คืออาทิตย์เนี่ยอาทิตย์ต่อไปเนี่ยบ่ต้องไปเฮ็ดงานแล้ว ก็คือจบจบการเป็นพนักงานของเรา แต่ว่าเรายังสิจ่ายเงินคุณไปอีกอาทิตย์หนึ่ง จั่งซี้เนาะค่ะเนาะก็ประมาณนี้แหละ แล้วบัดทีนี้ผู้นั้นก็มาบอกว่า อั่น พอได้ออกข้อความแบบนั้นไปก็มาบอกอ้ายทอมว่า เนี่ยเป็นอิหยังบริษัทที่แบบเฮ็ดบ่ professional เลย เออ มันอาจสิเป็นบ่บ่ professional เพราะว่าเราส่งข้อความส่งอีเมลไปหา แต่ว่ามีการมาบอกว่า เออเนี่ยอุตส่าห์เมียเนี่ยอุตส่าห์ push เจ้าของเนี่ยใส่เจ้าของทำงานเพื่อที่จะแบบจะเก็บ contact นี้ไว้ จะเก็บงานนี้ไว้ให้ อั่น บริษัทนี้บริษัทนั้นเฮ็ดเพื่อเฮ็ดเพื่อบริษัทตั้งมากมายทำงานตั้งแต่เช้าฮอดแลงเฮ็ดงานหนัก ห้ามื้อเนี่ย เออ หนักมาก เพราะว่าบ่มี staff บ่มีหยังเลย แต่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 นางเว้าแบบเนี้ยแฮ่งแต่เว้าให้เจ้าของดู สิเว้าทุเรศก็ย้านบ่คือ เว้าแบบ มันดูบ่ดี เอาจั่งซั้นเถาะ เว้าแบบเนี้ยคือแบบเว้าให้เจ้าของดูบ่ดีไปเลยอะ เพราะว่านางคิดว่านางเว้าแบบนี้แล้วเจ้าของสิดูดี แต่พวกเราทุกคนรู้ว่ามันบ่แม่น คุณมีพนักงาน แต่คุณบ่ยอมให้ อั่น ชั่วโมงกับพนักงาน คุณต้องการเก็บชั่วโมงทั้งหมดไว้ให้เจ้าของเอง แล้วมาเว้าแบบนี้มันบ่คือ เออ แต่เราก็บ่ได้เว้าอิหยัง แต่เราก็รู้กันว่าเนี่ยมันบ่แม่นละ เว้า เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนละ เออ พวกเราก็คิดกันจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ก็สิมีประมาณนี้แหละค่ะ ก็ตอนนี้ก็คือบีกับอ้ายทอมก็มาทำงาน อั่น full time ก็คือ พนักงานเต็มตัวอีกคือเก่า อ้ายทอม อ้ายทอมบ่แม่นพนักงาน พนักงานบริษัท อ้ายทอมเป็น self employed ก็คือเป็นเจ้านายตัวเอง แต่ของบีเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทของของบริษัทนี้นะจ๊ะเนาะ ที่ว่าพวกบีเฮ็ดงานกันอยู่ ก็ บีก็ได้เฮ็ดงานเจ็ดมื้อ เจ็ดวันต่อสัปดาห์ก็เฮ็ดซุมื้อล่ะไป อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดซุมื้อ เดือนหนึ่งก็เฮ็ดเต็ม เต็มเนาะ เต็มเดือนว่าซั้นเถาะ จนกว่าเจ้าของสิแบบเป็นไข้เป็นหนาวอีหลี แต่ก่อนนี้เป็นไข้ก็ยังมาเฮ็ดงานซุมื้อค่ะทุกคนจ๋า เพราะว่าบีเฮ็ดงานบ่ได้ มันบ่ได้ถือว่าหนักแรง แต่ว่าเราเฮ็ดงานซุมื้อ ตื่นเช้า ตื่นแต่เช้า แล้วก็เฮ็ดงาน ทุกอย่าง คืองานเนี่ยคือบีรู้ ว่าบีต้องเฮ็ดอิหยังเนาะจ้ะเนาะ บีก็บ่ได้ให้ไผมาบอกมา มาบอกให้บีว่าบีต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ เพราะว่าบีรู้ว่าบีต้องเฮ็ดงานหยังซุมื้อ ตอนเช้ามาบีต้องเฮ็ดอิหยังซี้เนาะ บีก็บ่เคยมีบ่ได้มี complain มีหยังซี้เนาะ บ่ได้เคยแบบมีมีไผมาแบบ complain มีไผมาติมาเตียนเกี่ยวกับการทำงานของบีเนาะ บีก็ถือว่าบีเฮ็ดงานของบีดีที่สุดแล้วไป ก็คือว่าเราก็ enjoy กับงานที่เราเฮ็ดเนาะ เราก็เฮ็ด ถ้าเรา enjoy เราก็ถ้าเรามีความสุขกับการทำงานของเรา เราก็เฮ็ดอิหยังออกมาดีดีเนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ บ่มีอิหยังก็แค่มาจ่มให้ฟังซื่อๆว่านี่แหละพนักงานทำงานกับคนส่วนมาก ทำงานกับคนต่างประเทศก็มีปัญหาคือกัน บ่แม่นแค่ประเทศไทย มีทุกที่ทุกประเทศ แล้วก็ เป็นกับซุคน <laughs> เป็นอีหลีค่ะทุกคนจ๋า แต่บีก็พยายามเฮ็ด บีก็ว่า ก็สิพยายาม อั่น ทำงานให้ได้หลายที่สุด เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดว่า เอ้า เราบีเฮ็ดงานเจ็ดมื้อแบบเนี้ยเฮ็ดงานซุมื้ออันเดือนหนึ่งเฮ็ดงานซุอาทิตย์เนี่ยเอ้ยเฮ็ดงานซุมื้อเนี่ย คือบ่อันแจกชั่วโมงการทำงานของบีให้คนคนอื่นแหน่จะบอกว่าอันนี้เป็นได้มาจากเจ้าของบริษัทของเราเนาะ เพราะว่าบีบีเฮ็ดงานตรงนี้บีเป็นพนักงานประจำบีเป็นพนักงานประจำพนักงานประจำจะได้อันคือจั่งใดล่ะ จะได้สิทธิพิเศษหลายกว่าอันคนเป็นเจ้านายเจ้าเจ้านายตัวเอง อย่างไอ้ทอมแล้วก็เชฟทุกคนในเนี่ยเชฟทุกเชฟทุกคนในอันในหม้องที่บีเฮ็ดงานเนี่ย เขาเป็นเจ้านายตัวเองเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้านายตัวเองคือเอิ้นเงินสูง เรียกเงินได้สูง แต่ว่าบ่มีสิทธิ์อันบ่มีสิทธิ์เรียกร้องเนาะจ๊ะเนาะแต่ของบีเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทบีมีสิทธิ์บีมีสิทธิ์เรียกร้อง แต่ว่าบีบ่ได้ไปเรียกร้องเขา เขาให้เขาเขาให้งานบีเองก็แล้วก็บีเป็นแบบค่าแรงขั้นต่ำว่าซั่นเถาะเออเรียกง่ายๆว่าเป็นค่ายังยังอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำบ่ได้ถึงกับสูงกับเขา เขาเนี่ยพวกที่ว่ามาเฮ็ดงานเป็นเชฟเป็นหยังเขาได้เงินสองเท่าของบีเลยเดะเอาอีหลีได้เงินแบบ double ของบีเลยว่าซั่นเถาะเออบีได้ส่ำนี้ก็ถือคือถือว่าเป็นอิหยังที่ค่อนข้างค่าแรงค่อนข้างต่ำอยู่แต่สำหรับบีเนี่ยบีคือของบีมันบ่ต่ำละเออสำหรับเป็นพนักงานประจำเนาะจ๊ะเนาะก็จั่งซี้ล่ะค่ะทุกคนจ๋าก็บ่มีหยังค่ะจั่งใดก็อันนี้ก็โดนเติบละคุยหลายละ <laughs> เพราะว่าย้านเพื่อนๆลืมเนาะจ้ะบีก็บ่ได้ช่วงอาทิตย์ที่แล้วบีบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเพราะว่าบีเมื่อยบีเมื่อยกับการทำงานเครียดกับการทำงานเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ได้กลับมาทำงานปกติแล้วได้ก็น่าสิพอมีเวลาคุยกับเพื่อนๆแล้วค่ะทุกคนจ๋าก็จั่งใดมื้อนี้บีก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆด้วยนะคะถ้ามีอีหยังบีก็สิมาบอกให้ฟังเรื่อยๆเนาะจ๊ะเนาะแบบปัญหาอีหยังซี้เนาะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดี